สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วกับสื่อการสอนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในวันนี้ครูจะสรุปความรู้เกี่ยวกับเรื่องเสียงที่เราเรียนมาทั้งหมด เด็กๆยังจำกันได้อยู่หรือเปล่า ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มทบทวนกันเลยนะคะ การเกิดเสียง เสียงเกิดจากอะไรยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนั่นเอง วัตถุที่ทำให้เกิดการสั่นแล้วทำให้เกิดเสียงได้ เราเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียง ซึ่งแหล่งกำเนิดเสียงสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือ ประเภทที่หนึ่ง แหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ประเภทที่สองก็คือแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น แหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติตัวอย่างเช่น เสียงน้ำตก เสียงลมพัด เสียงคลื่นทะเล เสียงฟ้าผ่าเป็นต้น แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นตัวอย่างเช่น เสียงนาฬิกาปลุก เสียงตีกลอง เสียงโทรศัพท์ เสียงรถพยาบาล เสียงปรบมือ เสียงเคาะประตู เสียงสีไวโอลีน เป็นต้น ครูยกตัวอย่างมาเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ เสียงในชีวิตประจำวันยังมีอีกมากมาย เด็กๆลองสังเกตดูจะพบเสียงเหล่านั้นอยู่รอบๆตัวเรา เสียงที่เกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียง สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เปลี่ยนแปลงไปตามแหล่งกำเนิดเสียง เพราะแหล่งกำเนิดเสียงแต่ละอย่างจะมีการสั่นที่แตกต่างกัน สังเกตได้จากเสียงพูดของตัวเองกับเสียงพูดของพ่อ เสียงพูดของแม่ และเสียงพูดของน้อง เหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกัน เพราะแหล่งกำเนิดเสียงในลำคอของแต่ละคนจะเกิดการสั่นที่แตกต่างกันนั่นเอง เสียงสามารถเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียง และสามารถแผ่ออกไปได้ทุกทิศทาง เหมือนกับตัวอย่างที่คุณครูเคยให้ในใบงาน กรรมการเป่านกหวีดอยู่กลางสนาม มีเสียงเกิดขึ้นจากนกหวีดที่กรรมการเป่า มีคลื่นเสียง เสียงจากนกหวีดจะเคลื่อนที่ออกไปทุกทิศทาง กระจายออกเป็นวงกว้างตามภาพ เมื่อวัตถุเกิดการสั่น คลื่นเสียงจะเดินทางผ่านอากาศมายังหูของเรา คนทุกคนในสนามจะได้ยินเสียงนกหวีดที่กรรมการเป่า ถ้าอยู่ใกล้กรรมการเสียงจะดังมาก ถ้าอยู่ไกลออกไปเสียงจะลดลงตามระยะทางค่ะ เสียงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงทุกทิศทาง อย่างในภาพมีแหล่งกำเนิดเสียงหลายแห่ง เสียงรถพยาบาล เสียงไก่ขัน เสียงวิทยุ เสียงเล่นกีตาร์ เสียงนกหวีด เสียงเป่าปี เสียงตีฉาบ บุคคลที่อยู่รอบๆแหล่งกำเนิดเสียงเหล่านี้จะได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นตามภาพตัวอย่างเลยนะคะ เสียงต่างๆที่เราได้ยินต้องอาศัยตัวกลางเดินทางมายังหูของเรา ผู้ฟังจะได้ยินเสียงจะต้องมีองค์ประกอบอยู่สามอย่างคือ อย่างที่หนึ่งก็คือแหล่งกำเนิดเสียงเป็นแหล่งวัตถุที่เกิดการสั่นแล้วเกิดเสียงขึ้น เมื่อเสียงเดินทางออกจากแหล่งกำเนิดเสียงจะต้องผ่านตัวกลาง ตัวกลางก็คืออากาศ พอผ่านตัวกลางมาได้ก็จะมีอวัยวะรับเสียง ก็คือหูของเรา เราจึงได้ยินเสียงนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ การทบทวนเรื่องเสียงรอบตัวเราที่เราเรียนมาทั้งหมด หวังว่าเด็กๆจะยังจำกันได้อยู่นะคะ ต่อไปมาดูใบงานวันนี้กัน ใบงานที่ สิบเจ็ด สรุปเรื่องเสียง ให้นักเรียนเลือกคำไปเติมในแผนผังให้ถูกต้อง เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งในอัลบั้มส่งงานวิทยาศาสตร์สอง ในไลน์ห้องเรียนแต่ละห้องเรียนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ